ไอ้พี่ตรงนี้เป็นครับยางไหม ไปรีบ ไปลำนี้เลยดินี่เบ็ดตรงนั้นนะนี่ชักตุ่มหัวได้เลยนะ อันนี้ช่วงเช้าเช้าเรือประมงก็เอากุ้งเอาปลานะครับที่ออกแต่คืนมาขายนะครับ เป็นแพรับซื้อครับ ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าวันนี้พบกับน้องโตคืนถิ่นวิถีใต้แล้วครับผม วันนี้ก็มีตามคำร้องขอนะครับเพราะว่าหลายๆคนเม้นเข้ามาว่าอยากอ่าชมชมคลิป อ่าห้าปลาดุกครับห้าปลาดุกปลากดในอ่าวลาวนะครับ ก็วันนี้ว่างครับเดี๋ยวพามาชมสักคลิปลาวครับผม ตามคำขอนะครับมา มี เอฟ ซี นะครับ อ่าคอมเมนต์ คอมเมนต์บอกว่าอยากอ่าชม อ่าปักเบ็ดปลาดุกปลากดลาวครับผม ก็วันนี้ได้โอกาสดีครับเดี๋ยววันนี้พามาชมคลิปอ่าห้าปลาดุกปลากดลาวครับ วันนี้อยู่ที่อ่าวปากนครลาวครับผม บรรยากาศยังสวยเหมือนเดิมครับก็ผมก็ไม่ได้ออกมานานแล้วนะครับในอ่าวเพราะว่าทำงานประจำครับซึ่งก็ไม่ค่อยได้ออกมาในอ่าว อ่าหลายเดือนแล้วครับ บรรยากาศยังดีเหมือนเดิมครับ ครับก็ตอนนี้ก็น้ำเริ่มเปลี่ยนพอดีนะครับอ่า หน้าบ้าวว่าน้ำเริ่มเปลี่ยนมาประมาณสองสามวันครับไม่แน่ใจว่าปลาจะกินไม่กินครับ ก็ข้าวอย่างว่าผมว่างพอดีก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันก่อนครับ นี่นะครับ ก็น่าใช้ เหยื่อวันนี้ก็เป็นเหยื่อห้อยครับ ห้อยห้อยเจดีย์ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าจะได้ปลาได้มั่ง นานมากแล้วครับไม่ได้ทำคลิปมาออกมาหาปลานอกเล่นะครับ ก็ เอฟ ซี หลายคนก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆก็เม้นมาถามครับว่ายังทำคลิปเลยไหมครับ ยังอยากชมคลิปอ่าที่ว่าห้า ปลาดุกห้าปลากดนอกเล่ครับ เรือมันยาวซะโลเดินดีนะ บรรยากาศดีนัดกับผมมาอย่าเนี่ยนอกเลบ้านเราครับ ไปทำงานที่ไหนไกลๆก็เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ต้อง ชวนให้คิดถึงครับ อากาศดีครับวันนี้นูเห็นเขาแต่ไกลเลยครับไม่มี ไม่มีไอ้เมฆหมอกอะไรมาบังเลยครับเข้าเกลียงกริบเลยวันนี้ <laughs> ติดปากกดปากกด ตัวเล็กอ่าปลาร้อยนะครับ ปลาดุกเหรอเดี๋ยว ปลากด
ผม
ไม่ตัวเล็กปลดถุงครับ เอาเนี่ย ตัวอย่างเล็กเกินกับไอ้เย่เลยครับ ฮะ ไม่รู้เว้ยน้ามาเว้ยปลา เออเลยเว้ยเว้ยกาเล็กเดียว เว้ยน้ำ
น้ำเล่น้ำเจียวนะ
มันน้ำเจียวเลย
ว่ายมาติดตา
ติดนั่นเลยนะ <laughs> ปลากดปลากด ปลากดยังยัง ยังเป็นปลาตัวเล็กนะครับ <coughs> ปลาตัวเล็กนาก็จะปล่อยไปก่อนครับผม ก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายคนครับสงสัยเรื่องที่ปลดปลา กับผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับคลิปเก่าๆก็มีอยู่นะครับ แต่บางทีมันอาจจะมีอยู่ใน ในในคลิปครับซึ่งมันถ้าใครแหลกคลิปไม่จบมันจะอาจจะไม่เห็นว่าเขาปลดแบบไหน นะครับ ลองเข้าไปเลยคลิปเก่าๆได้ครับผม เป็นแค่ลวดนะครับลวดเอามา เอามาดัดได้เป็นข้อครับซึ่งอาทีนี้ วายปลด อ่าตาเบ็ดนะครับ มันจะสะดวกครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปจับตัวปลานะครับ เพราะว่าตอนที่ดูเบ็ดนี่คือเรือมันจะ ไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่าเราอ่าเอามือไปจับตัวปลามันจะทำให้ อ่าชานะครับ เอาบรรยากาศครับผมวันนี้บรรยากาศสวยๆ เข้าเถื่อเข้าล่วงนครศรีธรรมราชเห็นชัดเจนครับ ไอ้ตานี่ลมด้วยวะ หน้าปลาผมว่า มีแบตนอนอยู่ตาหนึ่ง
แค่นี้ละ
โอ้ติดมาแล้วปลาดุก
ขอปักกังมีรุ่น
เออพอเป็นเหยื่อกลางนึงมันชอบจริงนะ ไม่แต่ว่า บางที่น้ำเปลี่ยนน้ำจืดเพิ่งลงกันเนี่ยนะ นี่ถ้าถ้าน้ำจืดลงสักอาทิตย์นี้น่าจะปลากินดีกว่านี้
โอ้ยนุ่ย
ได้ปลาดุกตัวเติมมาแล้วครับหนึ่งตัวครับเด็กเดียว
ไม่ถึงโง่บอกมันเปลี่ยนแบบก็มันจะได้ที่เป็น
ไม่ช่วยแล้วเพิ่งมาไม่เคยช่วยปกติได้ที่เรื่องมาที่นี่
<laughs> เออได้แล้วเนี่ยมีปลาดุกมาชมแล้ว
ได้แล้วตัวแล้ว
เออเดี๋ยวอย่างเลยต่อเดี๋ยว
เนี่ยยึดตอกเรื่องไม่ต้องได้มากกันใหญ่ช่วย
เออ อันนี้นาหยุดอยู่ไล่วันแล้วนะครับหยุดอยู่มันไม่มีน้ำครับ ถึงแกก็เลยผมก็เลยโทรมาว่าเออว่าเดินนาออกเบ็ดไม้เดี๋ยวจะออกมาทำคลิป แกว่า หยุดไล่วันแล้ว น้ำมันไม่ไหลครับถึงน้ำจืดเพิ่งลงกันพอดีฝนเพิ่งตก ถึงก็เลยว่าเออลองเล่ไปครับทำคลิปกันว่า ก็ <coughs> ก็ถือว่า พามาชมบรรยากาศครับจากที่ว่า ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยครับช่วงนี้ ทำงานประจำนะครับผมก็ถึงก็ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปหากินครับ มี เอฟ ซี หลายคนครับที่ว่าทางคนไม่คนเก่าก็ชมคลิปเก่าๆอยู่ครับ นาก็ได้เปลี่ยนเรือแล้วกันครับ บายพอเปลี่ยน
ทำมวยได้แล้วตาม
อันนี้คันตานี่นะเว้ยเว้ยอยู่หน้าโดนหลังอันนี้ อ่าฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่
ก่อนค่ะ
โอ้ย ห่างแข้ง ไอ้นี่ไม่ที่เขารับซื้อ
เนี่ย
เลยไม่ไปค่าย
ตัวเล็ก
นี่อย่างเล็กแล้วตัววันนี้
เล็กเล็ก
โอ้ เขารับซื้อกันนะครับปลาไหลเลย
ใช่พลาสติกแบกแล้วมันที่กลาง
อ๋อ ตัวนี้กินตื้นครับ
แต่ว่าติดปลากันก็เอาไว้
อ๋อ กินตื้นครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอ่าตาเบ็ดอ่าไอแบบนี้ใช้ตะขอบรถนะครับไม่อ่าเบ็ดไม่ได้ติดปากนะครับ นึกว่าปลากดขี้ลิงตัวใหญ่แล้วเล็กเดียว อ้าวปลาดุกติดมาแล้วแล้ว <coughs> ปลาดุกตัวก็เตื้อตัวช่วยอยู่ครับ จุนเว้ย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 
น้ำแล้ว
ปลากดปลากด ปล่อยแล้วนะครับตัวนี้ปล่อยแล้วปลากดปล่อยไปตามตัวเลยครับ เอาปลากดแล้วปลากดแล้ว <laughs> ติดตึงๆกันเลยครับปลากด อันนี้ก็น่าติด เอาไม่ติด ปลาดุกปลาดุกมาแล้วปลาดุก ปลาดุกตัวสวยแล้วครับผม ปลากดกีลิงนี่ปล่อยไปตามตามที่ตัวแล้วครับ ปลาดุกนี่ครับพอกินสักตัวถึงจะเป็นตัวงามๆเพ่ครับ โอ้ยโอ้ยฉุนเว้ยวาบเลยตัวใหญ่เลยตัวนั้น <laughs> ตานี่เว้ยวาบเลย อืมแหลบขันเม็ดเลย โอ้
ว่าไม่ใจเย็น
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ฉุนร้อยเกินครับตัวนี้
ป้าเด็ก
ปลาเบ็ด ขัน ห้วยห้วยเห็นชัดเจนเลย
ถ้ามันป้าเด็กถ้าเราไม่มาหายังชอบ
นี่ นี่กันนี่หน้าติดแล้วนี่ กันหน้านี่อยู่แปลกๆอ๋อไม่ติดตัวช่วยยังกับปลาดุก ไอ้นู้นแท่นู้นก้องเขตละ
นะ
แท่นี้กันเนี่ย
อะไร
อ๋อ
ป่านนี่กับคนทอด
เออแบตให้ไปตาหนึ่งครับมันข้าวระวังช่วงยาว ให้ไปตาหนึ่ง ไม่รู้ปลาทอดว่าคนทอดครับ
ไม่รู้คนทอดหรือปลาทอด
<laughs> ปลาทอดก็ไม่แน่นะ
มาถ้าปลาท ต้นถ้ามันสามคน
ถ้าปลาซอสมันจะเวียนแก่ๆนะ
เออ
ไว้
เรือเรืออื่นทอดเสร็จแล้วก็ไม่แน่ครับผม
มาทุก
นี่ตานี่ฟรีก็ไปตาน
ไม่แต่นี่ไอ้
ไม่แต่ว่าน้ำท่วม
เรือไฟนะ
แบบ
อ๋อ
ตรงนี้นี่เรียกรถไฟอยู่เลย
เออว่าเรนเทลไม่ตรง
นี่รถไฟ
ถ้าเราตาไปใต้
หน้าติดนี่ตานี่ อินอินเท่าวะ อ่าติดติด โอ้โหปลาดุกมาแล้วครับ
ตัวแถวนี้
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่ ใส่ตามกินพอดี ไปครับรับชมกันเรื่อยๆครับผมก็แบตก็เลื่อไม่มากเลยครับ อย่างอีกประมาณแถวเดียว อันนี้ปลากดหลานี่ปลากด ปลากดนี่ ส่วนใหญ่จะปลดปล่อยนะครับเพราะว่า จริงๆก็ไปกินได้ แต่ว่าถ้าเอาไปขายก็มันยังไม่ค่อยติดนาดครับ นี่ถ้าไปกินนี่คือหม้อเติบแล้วที่ปล่อยไป ปลากดขี้ลิง <laughs> ติดปลากดแล้วล่ะครับ อันนี้ติดปลากดแล้วล่ะ ปลดปล่อยหมดเลยครับปลากด ถ้าตัวขึงโลขึ้นกับต่อ ที่ว่าสี่ขีด สามขีด โอ้นี่ปลาอะไรวะนี่ปลากดลา <laughs> หน้าเล่กับปลากดติดนี่
เฮ้ยรักเว้ย
ปลากดมันจะกินมันจะมาเป็นฝูงครับซึ่งมันจะสองตาสามตาติดกันด้วยหมากมันจะกิน มันเว้ยเว้ยเด็กเดียวตานี่ออกมาไม่
โยกโยกโยกเนี่ย
ปลาจริงไง <laughs> ผมว่าแล้วเห็นเว้ยเว้ยแต่ไกล ปลาดุกตัวสวยละล่ะครับ นี่กันทางหน้านี่ก็ห้วยนี่
มันร่อยกินนี่
ไม่รู้ห้วยปลาห้วยน้ำเลยปะ ห้วยน้ำ เนี่ยครับโดนตักตัวปลาดุกก็ตัวสวยๆครับ ครับก็เม็ดเทียมตานี่แล้วนะครับเพราะว่า เม็ดรอยว่าตาครับไม่ถึงสองรอย ก็ถือว่าได้ปลาดุก อ่า ตัวสวยๆอยู่ครับ ก็รับชมบรรยากาศ อ่า นานๆจะได้ออกมาสักครั้งก็ชมบรรยากาศสวยๆครับผม นี่ครับตัวตัวช่วยๆครับตรงนี้สองตัว ตรงนี้สี่ตัว
<laughs>
ป้านป้าน ตัวช่วยๆตัวช่วยๆ
นี่
ครับผมผลงานที่ได้ก็ปลาดุกตัวสวยๆครับผม หกเจ็ดตัวครับ พลาดเลยครับนานๆได้ทำคลิป ก็ตาม เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็ทำคลิปให้ได้รับชมกันแล้วนะครับ บรรยากาศอ่าปลาดุกลาวครับคลิปนี้ ที่ว่าได้ตัวช่วยๆครับ
น้ำมันอยู่ที่
นี่ เอาปลาข้างก่อนครับผม
ฉีดยาเลยยาวยาไปฉีดแล้ว
<laughs>
ตามที่ฝากฉีดยา ไปหมดจะเฉย
อันน้ำอยู่ว่ะ โอเคครับตัวช่วยๆครับผม